ปี 2567 คือปีที่โลกร้อนที่สุดตั้งแต่มีการบันทึกมา สิ่งที่สำคัญก็คือองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกประเมินครับว่าโลกจะร้อนขึ้นอีก 1.5 องศาในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ นั่นหมายความว่าเรากำลังเข้าสู่ภาวะโลกเดือด และทุกครั้งที่เราพูดถึงปัญหาเรื่องโลกร้อน ลำดับต้นๆก็คงหนีไม่พ้นภาคอุตสาหกรรมนะครับที่มีข้อมูลระบุว่าอุตสาหกรรมมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกคิดเป็นสัดส่วนถึง 24% แม้ว่าบางประเทศมหาอำนาจจะออกมาบอกนะครับว่าโลกร้อนเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ แต่หลายประเทศและหลายองค์กรก็กำลังดำเนินมาตรการอย่างจริงจังเพื่อควบคุมผลกระทบที่มาจากภาคอุตสาหกรรมครับ
มันมีโอกาสที่จะไปถึงศูนย์เลยไหมฮะที่ภาคอุตสาหกรรมจะไม่ปล่อยอะไรสู่สภาพแวดล้อมอีกเลย
มันต้องไปถึงวันนั้นเพราะว่าวันนี้เราอยู่ในขั้นวิกฤต
คำถามสำคัญคือแล้วเวลานี้อุตสาหกรรมไทยจะปรับตัวอย่างไร ท่ามกลางความสับสนนี้อมตะนครคือหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมที่ออกมาประกาศตัวว่าถึงเวลาแล้วในการก้าวสู่เมืองอุตสาหกรรมอัจฉริยะเป็น smart city และตั้งเป้าหมายสู่ Net Zero ลดการปล่อยคาร์บอนให้เป็นศูนย์ด้วยแนวคิดอุตสาหกรรมที่เติบโตไปพร้อมกับสิ่งแวดล้อม
คุณวิกรมเจาะจงเลยได้ไหมฮะว่าถ้าเป้าหมายของการจะเป็น Net Zero เนี่ยมันอีกนานไหมมันจะต้องใช้เวลาอีกสักกี่ปีถึงจะไปถึงจุดนั้นได้
Business Canvas พาคุณเจาะลึกกลยุทธ์การพัฒนาอมตะนคร ผ่านมุมมองคุณวิกรมกรมดิษฐ์ผู้ที่วางรากฐานการเป็น smart city พัฒนาอุตสาหกรรมให้เป็นมากกว่านิคมอุตสาหกรรมมาตลอด 35 ปี นโยบายด้านสิ่งแวดล้อม Smart Industry ของอมตะนั้นเป็นอย่างไร พลังงานสะอาดและ Digital Transformation จะเป็นคำตอบของอุตสาหกรรมไทยหรือไม่ อนาคตของอุตสาหกรรมไทยจะเป็นอย่างไรต่อ มาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ
โรงงานเนี่ยด้วยความที่เขามาอยู่ในอมตะ
ครับ
เราก็ขอให้เขาเนี่ยทำให้มันมีมาตรฐานแบบอมตะมาตรฐานอย่างอมตะนี่มันคือมีความคิดแบบ all win ไม่ใช่ win win
ถามเลยนะฮะคุณวิกรม Smart City ในมุมของอมตะจากอดีตจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยที่มาที่ไปที่คุณวิกรมให้ความสำคัญมาตลอดเนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไรบ้าง
คือในนิคมเราเนี่ยวันนี้มีโรงงานกว่า 200 บริษัท
ครับ
เขาก็จะทำเรื่องการค้นคว้าและวิจัย
อืม
ของเขาซึ่งวิธีที่เขาจะทำได้สะดวกและง่ายที่สุดนะ
ครับ
ก็คือทำในโรงงานนะโรงงานที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยแต่เดิมเนี่ยต้องอาศัย ทางบริษัทแม่เป็นผู้ที่จะให้ นะไอ้เรื่องของเกี่ยวกับ
ครับ
โน้ตฮาวหรือเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเป็นคนที่คิดค้นค้นคว้าโดยบริษัทแม่แต่ตอนหลังเนี่ยลูกๆเนี่ยที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยหลายบริษัทเลย
ครับ
นะก็ทำเอง คราวนี้ตอนนี้ก็เป็นพวกบริษัทที่ไม่ได้ต้องอาศัย แม่เช่นในอดีตเพราะว่าเขาอยู่ในเมืองไทยนี่เขามีพนักงานเองเขาคิดเองเขาพัฒนาเองไปตอนนี้เยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นโรงงานพวก
อืม
เครื่องไฟฟ้า แอร์หรืออะไรต่างๆพวกนี้ เมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเท่ากับสายการผลิตของเรานี้ก็จะเปลี่ยนฉะนั้นก็ในประเทศไทยเนี่ยเมื่อมันมีแนวโน้มจากสายการผลิต เข้าไปสู่การทำค้นคว้าและวิจัยผลิตภัณฑ์ใหม่ๆซึ่งในอมตะปัจจุบันเนี่ยผมว่าน่าจะมีสัก 200-300 โรง
ครับ
เขาเอาสายการผลิตกับที่ทำค้นคว้าวิจัยเนี่ยเอามาอยู่ด้วยกัน
อืม
ฉะนั้นเราก็มามองว่าเอ๊ะอันนั้นมันไม่ professional แหละ เราก็เลยกะว่าอย่างนั้นเรามาสร้างเป็น Smart City ไม่ดีกว่าหรือไอ้เมืองอัจฉริยะเนี่ยให้มันอยู่ใกล้กับสายการผลิตอยู่ในนิคมเดียวกัน
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดโรงงานไหนต้องการที่จะทำเรื่องการค้นคว้าและวิจัยเนี่ยก็มาอยู่ในโซน ที่เรียกว่าเป็น Smart City นั่นก็คือที่มา
ก็สะดวกเลย ครับ
ก็เป็นที่มาในอดีตเราทำนิคมเมื่อ35 ปีที่แล้ว
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยเราไปเพิ่มทางด้านเกี่ยวกับเรื่องการค้นคว้าและวิจัยและนวัตกรรมใหม่ๆที่เรียกว่า Smart City
เพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์ที่ภาคอุตสาหกรรมจะได้รับจากตัว Smart City ตัวนี้ซึ่งหลายคนก็ บางคนก็ยึดเอาโมเดลอมตะนี่แหละฮะพัฒนาต่อเนื่องแล้วหลังจากนี้แหละฮะใน Smart City ของอมตะจะได้เห็นอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็เป็นเรื่องของการทำพวกสิ่งที่ มันจะมีไม่ว่าจะเป็นเรื่อง AI
อืมอ่า
มันจะเป็นเรื่องของ Semiconductor
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรหรือการผลิต Semiconductor ซึ่ง Semiconductor เราเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วแต่มันไม่เยอะแต่วันนี้เราจะเอามารวมกัน
ครับ
นะแล้วก็จะมาทำเป็นเขาเรียกว่าScience Park นะเกี่ยวกับทางด้านพวกนวัตกรรมเป็นหลักเขาไปคิดค้นใหม่ๆแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือพวก
อืม
Data Center
อ่า
ตอนนี้เรามี Data Center อยู่หลายบริษัท
ครับ
นะที่อยู่ในนี้น่าจะ 5-6 บริษัทละ ก็เอาพวกเนี้ยที่เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเอามารวมกันอยู่บนพื้นที่ประมาณสัก 6,000 กว่าเกือบ 7,000 ไร่
ครับการมาของ AI นี่ช่วยได้เยอะไหมคุณวิกรม
มันเป็นอนาคตนะเพราะว่าใน
ฮะ
นิคมเราเนี่ยวันนี้ก็ใช้ AI เยอะมาก
ก็ใช้เยอะอยู่แล้วใช่ไหม
เยอะอยู่แล้วแล้วก็ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ
เพราะว่า ตอนนี้เขาต้องการลด หนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายเรื่องคน อันที่สองเขาต้องการที่จะสร้างความแม่นยำนะในคุณภาพของสายการผลิต
อืม
ฉะนั้นเขาก็มองว่าอันเนี้ยมัน จะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพขึ้น
ทีนี้มาต่อที่เรื่องของการลดการปล่อยคาร์บอนไปสู่ Net Zero ซึ่งอันนี้แน่นอนว่าเราก็จะเห็นวิสัยทัศน์คุณวิกรมที่มีมานานหลายสิบปีแล้วจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้โอ้โหทั่วโลกก็ให้ความสำคัญนะเรื่องของภาวะโลกร้อนเรื่องของนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับทางในมุมของอมตะเองมีเป้าหมายอย่างไรในเรื่องของ Net Zero ครับ
อมตะเองเนี่ยทำเรื่องตรงนี้มาตั้ง 20 กว่าปีแล้ว
ครับ
นะเช่นเรื่องของคำว่า ไม่ให้มีน้ำเสีย ใน 130,000 กว่าลูกบาศก์เมตรนี่ไม่มีน้ำเสียไหลออกไปเลยแม้แต่น้อย
ไม่มีเลยเหรอฮะ
ไม่มีเลยอันนี้มาตั้ง 20 กว่าปีแล้ว
โอ้ ครับ
แล้วถามว่าไอ้น้ำเสียมันไปไหนเอ่ย
อ่า
ก็คือเอาไปทำเป็นน้ำอุตสาหกรรม
อืม
คือน้ำเสียเนี่ยเอาไปทำเป็นน้ำอุตสาหกรรมก่อน
ก็อ่า
แล้วน้ำอุตสาหกรรมนี่ก็เอาไปให้กับโรงงาน
ครับ
นะเช่นโรงไฟฟ้า เช่นโรงงานบางโรงเขาจะใช้หล่อเย็น อันนี้ก็เอาเป็นน้ำอุตสาหกรรมไป
ก็ไปใช้ต่อได้อีก
ใช่น้ำประปาของเราเนี่ยเราก็เอาน้ำอุตสาหกรรมนี่แหละไปทำ เป็นน้ำประปา
ครับ
ฉะนั้นในน้ำประปาของเราเนี่ย60มาจากน้ำดิบ อีก 40เนี่ยเอามาจากน้ำที่รีไซเคิลใช้ไปได้ตามปกติโดยมีคุณภาพมาตรฐาน
อ๋อ ครับอ่า
อีกอันหนึ่งก็เอาไปทำไมลดพื้นที่สีเขียว
ครับ
ฉะนั้นตอนนี้น้ำทั้งหมดของเรานี่ 100% นะเราใช้เกลี้ยงเลย
อ่าคือถ้าบางอุตสาหกรรมหรือบางโรงงานเขาอาจจะบอกว่าอุ้ยต้นทุนในเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมให้มันแบบว่า เต็มที่100%มันอาจจะยากตรงที่ต้นทุนสูงอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ก็ประเทศอื่นเขาให้ความสำคัญ
ครับ
นะต้นทุนสูงต่ำไม่เป็นประเด็นประเด็นคือต้องการทำให้มีคุณภาพ
อืม อืม
ฉะนั้นถ้าเราทำนั้นในแง่ของพื้นฐานเรามีคุณภาพแล้วอันอื่นต่อมาเนี่ยเลยก็คือพื้นที่สีเขียว
อ่า
ถ้าเราไม่มีน้ำเสียไม่มีกลิ่นไม่มีควันไม่มีฝุ่น อันนี้ก็เป็นพื้นฐานละดีละเราก็ก้าวไปอีกอันหนึ่งตอนนี้เรามีปลูกต้นไม้เฉพาะที่อมตะ
ครับ อืม
ปลูกเองนี่ประมาณสัก 7-8 พันไร่มั้ง
ครับ
ฉะนั้นต้นไม้ที่ของที่อมตะเนี่ยก็จะกลายเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นปอดเล็กๆที่อยู่หน้าโรงงาน
อืม
อีกอันหนึ่งตอนนี้เป็นสิ่งที่เราให้ความระวังซึ่งตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ครับ
ก็คือโรงงานที่แบบว่ามีมลภาวะ
อืม อืม
มีควันมีผงมี กลิ่นมีอะไรต่ออะไรเนี่ยเราจะ ไม่ค่อยรับ ไอ้โรงงานที่เป็นแบบอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่ค่อยเอา
ครับ
ถ้าจะเอาก็ต้องบอกว่าอยู่ต้องสามารถที่จะมีมาตรฐานที่จะคุม
อันนี้คือหลักที่ต้องตั้งไว้ก่อนเลยของอมตะเลยนะอืม
ใช่ใช่ใช่ ตั้งแต่ day one เราทำมา35
ครับ
ปีเนี่ยระวังพวกนี้มาตลอดเลย
ครับคือถ้าให้คุณวิกรมเจาะจงเลยได้ไหมฮะว่าถ้าเป้าหมายของการจะเป็น Net Zero เนี่ยมันอีกนานไหมมันจะต้องใช้เวลาอีกสักกี่ปีถึงจะไปถึงจุดนั้นได้
เราก็อยากจะทำภายในให้ได้เนี่ยภายในปี 2040
2040 นะฮะ
ก็หมายความว่าทั้งนิคมเนี่ย
อ๋อ 10ประมาณ 15 ปี ครับ
ให้มันไม่มีของเสียอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
นะเราก็เป็นพื้นที่สีเขียวนะแล้วก็พลังงานสีเขียวให้ไปถึงจุดนั้น
ครับ
แล้วโรงงานเนี่ยต่อไปต้องมาทำเป็น smart เนี่ยมันก็ต้องใช้การลงทุน
ใช่
นะฉะนั้นการลงทุนพวกนี้เราคิดว่ามันคุ้ม
คุณวิกรมถึงตอนนั้นมีรายละเอียดให้ไหมฮะว่าถ้าจะมีอุตสาหกรรมอะไรเข้ามาโรงงานอะไรเข้ามาเนี่ยห้ามปล่อยคาร์บอนหรือห้ามปล่อยมลพิษเกินเท่าไหร่ตอนนั้นเราตั้งไว้ยังไงฮะ
คือทีแรกเราไม่มีประสบการณ์
อืม
แต่ไอ้โรงงานแรกเลยเขาไปใช้น้ำมันเตาบังเกอร์ซี
อ่า ครับ
นะฮะไป จุดเตา คราวนี้ไอ้บังเกอร์ซีเนี่ยมันก็จะมีคาร์บอนเยอะ
ครับ
คราวนี้พอหลังจากที่มีควันเนี่ยเราก็มีการคุยกันกับโรงงานว่าเอ้ยอยู่ช่วยเก็บควันหน่อยได้ไหม
ครับ
แต่ตอนนั้นมันใช้เงินเยอะคุยกับเขาตั้งนานจนกระทั่งเขาก็ตกลง นะ ทำไอ้เครื่องเก็บเขาเรียกว่า Dutch Collector
อืม
ไอ้ตัวนี้ก็เก็บไอ้พวกควันอะไรต่ออะไรเก็บออกมาสะอาดบางโรงก็อาจจะมีเรื่องควันเล็กๆน้อยๆกลิ่นมั่งขี้ฝุ่นมั่งเราไปขอให้เขาเปลี่ยนหมดเลย
อืม ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
โรงงานเนี่ยด้วยความที่เขามาอยู่ในอมตะ
ครับ
เราก็ขอให้เขาเนี่ยทำให้มันมีมาตรฐานแบบอมตะมาตรฐานอย่างอมตะนี่มันคือมีความคิดแบบ all win ไม่ใช่ win win
ให้คุณวิกรมนะฮะแนะนำว่าอุตสาหกรรมไทยควรจะต้องปรับตัวอย่างไรให้สามารถเป็นแบบอมตะได้นะครับมุ่งไปสู่ Green Industry ในอนาคตแล้วก็เป็นประโยชน์ของประเทศเราด้วยเนี่ยเขาต้องปรับตัวยังไงฮะ
อันแรกเราต้องรู้เรื่องของโลกก่อน
ครับ
ว่าโลกเขากำลังมีมาตรฐานมีกฎเกณฑ์อะไรยังไงอันนี้ต้องยึดตรงนั้นเป็นเกณฑ์
อ่า
เพราะว่าถ้าเราทำไปโดยที่เราไม่รู้ว่าโลกเขาไปทิศไหนเนี่ย
อืม
เดี๋ยวก็เสียตังค์เปล่า
ครับ
เมื่อเรามีเป้าแล้วว่าโอ้อันนี้เป็นนโยบายแล้วเป็นกฎเกณฑ์ของโลกเราเนี่ยเราก็ทำไมเอ่ย เราก็มาทำ ค่อยๆทำไม่จำเป็นว่าจะต้องทำตุ้มหนึ่ง 100% แต่อย่างน้อยให้ได้ทำ 5% 10% ก็เหมือนกับที่อมตะเริ่มทำมาตั้งแต่ day one
อืม
ค่อยๆค่อยๆทำแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆตามมาตรฐานนะของโลกใหม่
อีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือถ้าเกิดว่าเราเน้นในเรื่องของความเป็น Green Industry แบบนี้เนี่ยจริงๆมันสามารถสะท้อนออกมาเป็นตัวเลขการดึงดูดและลงทุนที่เข้ามาและสร้างเป็นผลกำไรได้มากน้อยแค่ไหนฮะถ้าพูดถึงตัวเลขกำไรเนี่ยให้คุณวิกรมเจาะจงได้ไหมฮะ
ตอนนี้ประเทศหลายๆประเทศนะเขาก็มีนโยบาย
ครับ
ที่จะทำให้ประเทศของเขาเนี่ยก้าวเข้าไปสู่ นะ ประเทศที่สะอาด ถ้าประเทศที่สะอาดเนี่ยมันก็จะทำให้เครดิตการที่จะดึงดูดนักลงทุนมาเนี่ย
อ่า อ่า
มันก็จะดีขึ้น แต่ GDP ของเราเนี่ยในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มาเฉลี่ยแล้วโตยังไม่ถึง 2% เลย นะอันนั้นก็ทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยไม่ได้
อ๋อ อ่า
พัฒนาไปดีแต่ในขณะที่อื่นเขาโต 5-6% ขึ้นไป
อืม
ถามว่าไอ้ตรงเนี้ยเราจะทำให้ประเทศไทยเราน่าลงทุนขนาดไหนก็คือจะต้องไปทำให้มันสะอาด
อืม
ทำให้มันพร้อม ทำให้มีประสิทธิภาพ
ก็ทำให้เราเครดิตดีขึ้นดึงดูดเข้ามา มุมมองคุณวิกรมในอาเซียนของเราเนี่ย ฐานการผลิตยังคงน่าลงทุนในสายตาต่างชาติ อยู่มากแค่น้อยแค่ไหนครับ
ในอาเซียนเนี่ย GDP ของอาเซียนเนี่ยจะโตเนี่ยถัวเฉลี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสัก 5% โตมากกว่าประเทศไทยเท่าหนึ่งอะ
ครับ
ถามว่าเพราะอะไรเอ่ยก็เพราะว่ามีเงื่อนไขที่ดีใครๆก็อยากจะมาลงทุนเพราะว่าประสบความสำเร็จ
อืม อ่า
ทำให้ GDP เราก็โต
อืม
นั่นแหละเป็นสิ่งที่ก็จะบอกว่าอาเซียนเนี่ยยังเป็นที่ที่คนสนใจ นะที่จะมาลงทุนถ้าเรามาพูดถึงขนาดของอาเซียนเนี่ยมีพื้นที่เนี่ย
อืม
ก็ประมาณสักเกือบครึ่งหนึ่งของจีน
อืม
นะ
ครับ
ประมาณสัก4ล้านกว่า ตารางกิโลเมตร จีนเนี่ยมีพื้นที่ประมาณสัก9ล้าน6แสนตารางกิโลเมตร ประชากรก็เรามีอยู่ประมาณสัก600กว่าล้าน จีนเนี่ยมีอยู่ 1,400 ฉะนั้นเราเนี่ย
อืม
มีขนาดทั้งประเทศขนาดทั้งคน
ฮะ
แล้วก็ ขนาดเศรษฐกิจเนี่ยเรามีแค่เศษ1ส่วน5หรือแค่ 20% ของจีน
อืม
เอ้า อย่างนั้นก็หมายความว่าเรามาพูดถึงสัดส่วนแล้วเนี่ยโอกาสที่คนจีนเขาจะมาลงทุน ในประเทศไทยเนี่ย โอกาสที่เขาจะกำไรหรือประสบความสำเร็จก็ย่อมมากกว่าที่ในประเทศเขา
อืม
ใช่ไหมเรามีขนาดทุกอย่างเลย ครึ่งหนึ่งของเขา
ครับ
แต่ปรากฏว่าขนาดของเศรษฐกิจเรามีแค่ 20% ฉะนั้นไอ้ช่องว่างตรงเนี้ย
อืม อ๋อมันจะมีแกลบตรงนี้อยู่เออ
ไอ้ช่องว่างตรงนี้เอาก็เหมือนญี่ปุ่นกับไทยอ่ะ ญี่ปุ่นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันลงทุนในไทยก็เพราะช่องว่างมันกว้าง ฉะนั้นโรงงานญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ในอมตะเนี่ยโรงงานญี่ปุ่นนี่กว่า 100%
ก็ยัง มีช่องว่างที่คุณวิกรมเห็นอีกเยอะมากเพราะฉะนั้นแผนของอมตะเองจะลุยในอาเซียนต่อหลังจากนี้ยังไงบ้างฮะ
ก็เราวันนี้ก็มีเวียดนามมีลาวมีพม่าที่เราก็ทำไปแล้วแต่ต้องหยุดก็ในภูมิภาค
ครับ
นะฮะแล้วก็ประเทศข้างบ้านเราเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาทำไมเอ่ย
ครับ
เขามี GDP น้อยกว่าเรา
อืม
ฉะนั้นช่องว่างอย่างเมื่อกี้ที่ว่าเนี่ยมันก็มีโอกาสให้เราไปทำ
อืม
อันนั้นมากกว่า
ครับ ตั้งแต่ Day 1จนถึงวันนี้แล้วอีก10ปี20ปีข้างหน้าภาพของอมตะในมุมคุณวิกรมจะเดินไปทางไหนต่อ
ก็ไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นสีเขียวมากขึ้น
อืม
นะวันนี้เราใช้ไอ้ไฟฟ้าบนหลังคา
ครับ
ไฟฟ้าบนน้ำ นะแล้วก็รถไฟฟ้า นะมากขึ้นมากขึ้นฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่ไม่มีควัน อันนี้เรื่องที่หนึ่ง
ครับ
เรื่องที่สองเนี่ยเราก็มาดูว่าโรงงานเนี่ยนะ มีโรงงานอะไรเนี่ยที่เขาสามารถที่จะประหยัด นะพลังงาน นะจากที่เขาใช้ แก๊สเปลี่ยนจากน้ำมันเตามาเป็นแก๊สแล้วก็เปลี่ยนจากแก๊สมาเป็นไฟฟ้า
ฮะ อ่า
นะเพราะแก๊สจากไฟฟ้ามันก็จะร้อนเฉพาะนี้แต่มันจะไม่ปล่อยความร้อนออกไป
อ่า ครับ รวมถึงเรื่องปล่อยควันปล่อยอะไรมันมีโอกาสที่จะไปถึงศูนย์เลยไหมฮะที่ภาคอุตสาหกรรมจะไม่ปล่อยอะไรสู่สภาพแวดล้อมอีกเลย
มันต้องไปถึงวันนั้นเพราะว่าวันนี้เราอยู่ในขั้นวิกฤตที่อย่างเราวันนี้เราดูสิหน้าร้อนของเราวันนี้เนี่ย
อืม ครับ
อุณหภูมิ40กว่าองศา
ครับ
แล้วมันก็จะไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยแล้วถ้ามันไปเรื่อยๆไปถึง50องศา
ครับ
ประเทศไทยเราก็จะมีคนตายสัตว์ตายต้นไม้แย่ แล้ววันนั้นน่ะเราจะทำยังไง
อ่า
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราต้องทำเรื่องของการที่อย่างกับอมตะนี่เป็นอะไรเป็น big player
อืม
ซึ่งเราเนี่ยก็จะมาดูแล
ครับ
นะพวกโรงงานต่างๆที่โรงงานเนี่ยเขาก็ จะให้ความร่วมมือโดยที่เราต้องไปบอกเป้าหมายบอกถึงผลประโยชน์แล้วก็
ครับ
ร่วมมือกัน
อืม
เราร่วมมือกับโรงงานแล้วร่วมมือกับทางด้านอบต. ร่วมมือกับชาวบ้าน นะว่าเราจะมาทำกันยังไง
เออ
ผมว่ามันต้องไปกันแบบนั้นแล้วต้องไปอย่างไม่หยุด